เมนูวันนี้ คุณนายแม่จะทำลาบให้กิน ลาบหมู อันนี้คุณนายดวง บิวบิวคุณนายดวง บรรยากาศก็จะอยู่นอกบ้านคือเก่า คุณนายดวงไม่ชอบทำกับข้าวในบ้าน นี่กำลังเตรียม แล้วไป เดี๋ยวไปชิมให้ดูเด้อ
ล่างแล้วนะหอมกระเทียมนะล่างหมดเร็ว
ได้ยินไหม ลาบหมูลาบหมู ฝีมือคุณนายดวง นายดวงกำลังจะทำ ลาบหมูให้กิน คุณนายดวงคอจะไม่มีละ
ลูกเลี้ยงดีเนาะ
ว่าจะย่างเลย <laughs> หั่นย่างอะเนี่ย
ลูกเลี้ยงดีเป็นนี่แหละ แม่บอกว่าไม่ต้องซื้อมาไม่ต้องซื้อมาก็ซื้อมา ซื้อมาแล้วเองก็ต้องกิน
ดูปุ๊กปุ๊กเลย
ไม่กินไม่ได้เสียของ
คือ กระปุกอะไรนะ ปุกยา กระปุกไอ้นั่นอะกระปุกตั้งชาย
ปุกออมสิน
ปุกออมสิน ไปเดี๋ยวจะพาไปกิน ลาบฝีมือคุณนายดวง อร่อยที่สุดในสามโลก มาทุกคนสวัสดีค่ะแพรว่ามาแล้วเด้อ ลาบเลือดเด้อแต่ของแพรจะเป็นแบบว่าเลือดลาบเลือดแบบขัวเนาะเพราะว่าแพรไม่กินดิบ อุ้ยลืมมาช้อนมาแม่ช้อนให้เด้ง ผักก็จะมีนี่เด้อ ใบ เขาเรียกใบอะไรคะแม่ ใบมะตูม ผักชีลาว ต้นหอม ท่อนสั่นก็ได้ผักกาดขาว มามีข้าวเหนียว ชิมก่อนเด้อฝีมือคุณนายแม่ อร่อย ให้ชอบกินแบบนี้เด้อถ้าไม่ชอบกินแบบ ขึ้นค่ะ กินลาบดิบไม่เป็นกินแบบลาบเลือดกินไม่เป็น นั่งกินนอกบ้าน ลมเย็นๆ อร่อย
ไม่ชอบแต่มึงอยากสวย
ให้มันสีดำๆ เพราะว่าเลือด ข้าวเหนียว ใบนี่กินก็ลาบของเลย เห็นไหม แมวจะเด่น คือเจ๊ มาเห็นคนอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ บรรยากาศบ้านนอกชิวๆ ใครจะมาคาดหวังว่าจะได้เห็น ว่ากินเนื้อดิบๆเนี่ย ไม่ได้กินดอกเดียว เพราะว่าไม่กินของดิบ กินตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ตับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรซอยจุอะไรแบบเนี้ย ที่จะไม่ได้หรอก แม่ไม่กินอ่ะ คิตตี้ คิตตี้ ได้ ไก่ขาว ที่มึงเอาอะไรข้าวเหนียวเนี่ย เอา เพชรเด เอาไหม นี่ข้าวเหนียวไหม แมวกินข้าวเหนียวด่ากินไหม ไม่กิน น่ะ คำแบบกินเลยอร่อย อาหารเช้าแพงนะนี่ทุกคน แล้วก็ตื่นเช้ามา อาหารเช้า เอาไร ไข่ข้าวกระจัดนักเลยเดี๋ยวลาบข้าวเหนียวเลย มันไม่มีอะไรให้กินดอกคิตตี้ อันนี้ติดนิสัยมาจากเวลา เขามีงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก่อนเนาะงานบุญงานแต่งอะไร เขาทำลาบเลือด เอ็งไม่กินเนี่ย ก็ให้แม่เอามาคั่วให้ ก็เลยชอบ เขาจะ ใส่เลือดปรุงเครื่องใส่เลือดอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ค่อยเอามาคั่วให้มันสุก นี่มันก็จะเป็นสีแบบออกดำๆเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาก็พาขายนะลาบคั่ว มันมีวันนี้ยังไม่รู้จะไปไหนมันมีโปรแกรม เอากูต้องการคิตตี้ใหญ่ มึงจะมานั่งร่องอะไรตรงนี้มึงจะไปไหนล่ะ มันคิตตี้ เลย ใบนี่น่ะ กินกระลาบในเขากันที่สุด เขาเรียกว่าใบอะไรวะมะตูมนะแล้วแม่เขาเรียกว่าอะไร สะเดาซาอุนะ เรียกใบสะเดาซาอุเนาะ จักมันมาจากซาอุไม่เด้อไม่รู้แต่ว่า เขาพากิน มากินค่ะไหม เอามา ข้างเขาอะไร จิ้น คุณนายแม่กินขนมจีนเมื่อวาน ใครได้ดูคลิปขนมจีนแล้วนายแม่ทำเมื่อวานเนี่ย นายดวง ไอ้คือติ้มกินข้าว ยังเนี่ยแม่ มันอุ่นอัวไปไม่กินหรอก เห็นว่าเป็นแมวเจเดนมันก็เรื่องมากไงเนาะ คือหมูปิ้งมาให้กินก็มากินแมวเนาะ จะกินไก่ย่าง ไป มากินละแค่ดูแค่นี้แหละยังอร่อย ฝีมือแม่ กินยังไงก็อร่อย พอ ลาบคั่ว ใครยังไม่เคยกินก็ ลองทำดูเด้ออร่อย โอเค คลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์ให้หนึ่งเด้อ กดตับตะไคร้ฉันดาตับตะไคร้ปุ่มแดงๆอ่ะเด้อ อยู่เสร็จแล้วน่ะ เป็นกำลังใจกันเนาะ โอเคคลิปนี้แพรวาไปเลยเด้อ ไปเลยนะจ๊ะทุกคน บายบายสวัสดีค่ะบุย